ชีวิตของมนุษย์นั้นแสนสั้นยิ่งนัก เมื่อท่านได้รับการประทับจิตแล้ว ขอให้ใช้ชีวิตและปฏิบัติสมาธิอย่างเต็มกำลังความสามารถเถิด เพราะแม้ท่านจะสะสมทรัพย์สมบัติและสิ่งของมากมายเพียงใด ท้ายที่สุดก็ต้องจากไปด้วยมือเปล่าอยู่ดี เมื่อได้รับการประทับจิตแล้ว จงรักษาไว้ด้วยความตั้งใจมั่น และทุ่มเทจิตใจให้กับการปฏิบัติสมาธิอย่างจริงจังเถิด หากในวัยนี้ท่านยังคงยึดติดและวุ่นวายกับเรื่องมากมาย นั่นย่อมบั่นทอนทั้งจิตใจและร่างกาย ชีวิตทั้งชีวิตท่านก็ลำบากมาไม่น้อยแล้วมิใช่หรือ ในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์พร้อมไปเสียทุกอย่าง เมื่อยังเยาว์วัยเราต่างเรียบเร่ง แย่งชิง แข่งขันในทุกเรื่อง แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย และเมื่อจากไปสิ่งเดียวที่ติดตัวไปได้ก็คือ กรรม และบุญที่เราสั่งสมไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้น สิ่งใดในอดีตที่ไม่ดี หากปล่อยวางได้ก็จงปล่อยวาง หากให้อภัยผู้อื่นได้ก็จงมีเมตตาอภัย และที่สำคัญที่สุดคือ จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองด้วย การวางภาระหนักลงเพื่อมุ่งไปสู่อนาคตที่สดใส คือหนทางที่ดีที่สุดในการเดินบนวิถีแห่งธรรม และสมาธิ จงจำไว้อยู่เสมอว่า สมาธิเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยปลุกพลังแฝงภายในของเรา สมาธิสามารถขจัดความยากลำบาก ขับไล่ความเศร้าหมอง ทลายความทุกข์ และลบล้างพายุแห่งชีวิตที่ฝังลึกในจิตใจ สมาธิเสมือนพลังลี้ลับที่มาอย่างแผ่วเบา แต่นำพาความสงบและความร่มเย็นอย่างไร้ขอบเขต สมาธินั้นช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการประทับจิตแล้ว จงมุ่งมั่นรักษาและตั้งใจปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอเถิด เมื่อพบหนทางแห่งสมาธิแล้ว จงเดินไปตามเส้นทางนั้นด้วยความแน่วแน่และมั่นคง